สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ วันนี้ก็ตรงกับเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นช่วงต้นเดือน นะวันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายที่ดิน หรือว่าขายที่นานะครับเนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน 49 ตารางวา นะครับซึ่งก็ที่นาหรือว่าที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ บ้านสโหนนะครับจะแกซำ ตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับซึ่งก็เป็นที่ดินแปลงสวยมากๆนะครับอยู่ติดกับถนนลาดยางเนี่ยตรงนี้แหละครับ แล้วก็มีไฟฟ้านี่เป็นไฟฟ้า3เฟสนะครับแล้วก็มีประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที แล้วก็เป็นที่นาหรือว่าที่ดินที่อยู่ในชุมชนนะครับบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆพืชพรับเลยนะครับ <laughs> ถ้าท่านจะมา ดูที่นาแปลงนี้นะครับก็สังเกตง่ายๆเนี่ยจะมีป้ายตรงนี้แหละครับตั้งเทเลอร์อยู่ <laughs> นะเพราะฉะนั้นก็จะขอเชิญทุกท่านนะครับไปชมพื้นที่ของที่นาแปลงนี้นะครับ เป็นที่นาที่อยู่ติดกับถนนลาดยางแล้วก็มีไฟฟ้ามีประปาเอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เป็นที่นาแปลงสวยนะครับหน้ากว้างโอ้เหมาะมากๆนะครับ เนื้อที่นี่5 ไร่ 1 งาน 49 ตารางวา นะครับไม่เล็กจนเกินไปและก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เหมาะที่จะทำซื้อเพื่อทำการเกษตรนะครับอย่างยิ่ง อาจจะเป็นเกษตรนะครับเศรษฐกิจพอเพียงหรือเกษตรผสมผสาน นะครับหรือจะมาสร้างบ้านเป็นบ้านสวน นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นแปลงสวยมากๆนะครับเนื้อที่5 ไร่กว่าๆนี่เป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับ ก็มีหลายท่านบอกว่าอยากได้ประมาณนี้แหละนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นนี่ราคานะครับเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้มารีวิวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่แหละนะครับ เจ้าของที่ดินหรือว่าที่นาแปลงนี้นะครับบอกว่าให้ตั้งราคาอยู่ที่ ไร่ละ 320,000 บาท 320,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้ลดราคาโอ้โห นะถือเป็นโอกาสดีเลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่นาหรือว่าที่ดินประมาณ5 ไร่กว่าๆเนี่ยนะครับ จากไร่ละ 320,000 บาทลดเหลือ นะครับ 290,000 บาท 290,000 บาทโอ้โหมาก่อนได้ก่อนครับ ที่นาแปลงสวยมากๆตอนนี้กำลังมีการไถดะนะครับโอ้เป็นแปลงที่น่าสนใจนะครับอยู่ในชุมชน นะครับจะมาทำการเกษตรก็ได้หรือจะมาทำเกี่ยวกับการสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเนี่ยครับชุมชน บ้านเรือนอยู่ใกล้ๆครับพรึบพรับเต็มไปหมด <laughs> นะครับและเป็นที่นาที่น่าสนใจก็คือ นะครับในการเดินทางก็คือนะครับนี่ห่างจาก นะครับก็คือวัดป่าสมใจธรรมารามเนี่ยประมาณ500 เมตร นะครับแล้วก็ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลแสลงพันธ์ นะครับ เดินทางมาประมาณสัก 2 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากห้างโรบินสันสาขาสุรินทร์ นะครับจับพิกัดทาง GPS เลยนะครับ ประมาณ 9 กิโลเมตร 9 กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้โหถือว่าไม่ไกลครับ ขับรถประมาณสัก10กว่านาทีก็มาถึงที่นาแปลงนี้ เป็นที่นาที่อยู่ในเขตของตำบลแสลงพันธ์นะครับอำเภอเมือง โอ้เป็นที่นาแปลงสวยครับ ในการเข้าออกก็สะดวกสบายเหลือเกิน และก็อยู่ใกล้ ๆ กับตัวเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีความสนอกสนใจก็ติดต่อมาครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ 085 4900184 นะครับวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดิน หรือว่าที่นานะครับที่มอบความไว้วางใจให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไป นะครับ ต้องการได้บ้านได้ที่ดินได้ที่นา นะครับ ต้องการที่จะให้จัดหาให้ก็ยินดีที่จะจัดหาให้ฟรีนะครับไม่คิดกระตัง นะครับ หรือว่าท่านต้องการที่จะขายบ้านขายที่ดินขายที่นาก็ติดต่อมานะค่าบริการก็ 3%จากยอดขายนะครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งยวดนะครับ ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ FC ที่ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอดนะครับมีการกดติดตามแล้วก็ช่วงนี้ก็มีการปิดการขาย นะครับอยู่บ่อยๆนะเพราะฉะนั้นขอบคุณสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณทุกท่านที่มาใช้บริการ นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากๆขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ